สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ ขอนำท่านกลับเข้าสู่เวทีมวย ชั่วคราวร้านอาหารมณีบ้านสวนครับนำท่านมาชมคู่เอกนำรายการครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรสำโรง
มาชมมวยคู่นี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ขอบคุณช่างภาพสื่อมวลชนของเราด้วย
ดาบนายลิขิตรถยกครับนี่จากฝั่งศรีสะเกษครับมุมแดงส่วนน้ำเงินนี่ ศักดิ์เพชร เกียรติภัทรพันธ์นะครับหรือว่าศักดิ์เพชรบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ
ครับช่วงนี้เชิญพี่หกนะครับมาเรียบเรียง
คู่นี้ไปกลับที่
เกี่ยวกับคู่มวยด้วยนะครับ
10,000ครับ แดงนี่มีทางด้านของ ยอดคุณพ่อครับ ตอนนี้เป็นหมวดครับร้อยตำรวจโทลิขิตบุญนำครับขึ้นมาป้อนน้ำถอดมงคลให้กับลูกชาย
ขอบคุณเสี่ยเบิ้มนะคะ น้ำปลาร้าหนวดดวงใจ
ส่วนน้ำเงินนี่ก็คือลูกพี่ครับเด่นอนัยเอกวิทย์ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวถามผู้ไล่เลียงคู่มวยก่อนนะคะเพราะว่าคุณเหี่ยววิหกนี่ไล่เลียงคู่มวยแล้วก็จะมาบรรจุบอกฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็จะบรรจุ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทางช่อง
ประกาศบอกไปอีกทีนึง
YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามแล้วก็ทางเพจ ณรงค์นุ่มกุทศเหยี่ยวดำครับ
พร้อมทั้งนักมวยพร้อมทั้งรางวัลพิเศษมาเลยเราจะจัดเป็นคู่พิเศษ
นี่ขอบคุณเสียสมานบุญยอครับ ให้การสนับสนุนในการไลฟ์สดขอบคุณปุ๋ยดีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างครับ
เป่าผ้ามากันมากๆเลยค่ะทั้งมุมแดงมุมน้ำเงินนะคะ
แล้วก็ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชน
บนเวทีอาจารย์สุนทรศรีบัวลานะคะไปกับ20,000นะเป็นแฟนบัตรมวย
ขอบคุณคลินิก สุทัศน์การแพทย์รับรักษาโรคริดสีดวงนะครับแล้วก็ฝากใบหู
เพชรสำโรงดับนายลิขิตรถยกนีแดง
รุดเจ็ดสีด้วยแล้วกันครับ
น้ำเงินก็ศักดิ์เพชรหรือว่าริโบบางกอกอะไรยนต์นะคะ
ครับ
แดงนี่ถือว่า น้ำหนักตัวครับ นี่ดูนัดนี้นี่เตรียมมาเป็นพิเศษครับ ทางฝั่งเพชรสำโรงครับนักชกรุ่นน้องครับ นี่เพิ่งจะกลับมาครับปี64ครับไฟแรกครับ ทางด้านเพชรสำโรง
20,000นั่นคือรางวัลพิเศษไปกลับ จากนี้ไปก็ถือว่าเป็นคู่ สำคัญสำคัญทั้งนั้นล่ะค่ะ
ครับ
รางวัลพิเศษเยอะนะคะ ขอบคุณค่ายมวยทุกๆค่ายด้วย
แดงนี่ฉายาตาพญาเสียเพ่นครับน้ำเงินนี่ไอหมัด
นี่คือศึกยอดมวย Happy Birthday นักบินอะไหล่ยนต์บวกมณีบ้านสวน
มัตตาสังครับ
ข้าวหอมก็ยังอยู่นะ
เวทีมวยชั่วคราวร้านอาหารมณีบ้านสวนขอบคุณด้วยนะคะมิสเตอร์รอและก็มาดามมณีด้วยค่ะ
ประเภทสายดุ คู่นี้20,000นะ20,000ครับ แดงนี่เพชรสำโรงน้ำเงินนี่ศักดิ์เพชรครับ นี่ครับเพชรสำโรงครับ14 เมษายนนี่มีรายการชกที่ สำโรงโพเท่าอำเภอพยุครับ
เพชรสำโรงศักดิ์เพชร
จะไปเจอกับไอ้เจ้า
20,000
ไฟเตอร์พอพลวันครับ
ต่อจากคู่นี้ก็
วันที่14 เมษายนครับ รายการใหญ่ครับ
เพชรฝั่งโขงกับรุ่งรักจิ๋วนะคะ
ดนัยพรชัยเป็นคนประกบครับ
อยู่ในสภาพที่พร้อม
คู่นี้ครับ ยกแรกครับ ประเภท มวยใหญ่ครับน้ำหนักตัวนี่เกิน70ทั้งคู่ครับ นี่เพชรสำโรงครับ แข้งขวาครับ ศักดิ์เพชรนี่แหมเน้นไปที่หมัดครับ หมดยกที่หนึ่งครับนี่ครับบรรยากาศครับโปรโมเตอร์ นักบินเปรมชัยครับหมูไม่กลัวน้ำร้อนวันนี้ผู้ให้การสนับสนุนเยอะครับ
หนึ่งยกผ่านไปนะคะสำหรับหน้าที่บนเวที
นี่ครับด้านหลังนี่มีโอนกฤษณา
ขอบคุณแฟนหมัดแฟนมวย
นี่นำพิชิต
ช่างภาพของเรานี่ถือว่าโอ้
หนุ่มก๊อฟสารคามครับ
บนเวทีนี่ไลฟ์สดกันหลายมุมเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเหยี่ยวดำมวยสยามไม่ว่าจะเป็นโต้งหาดวัดใต้ไม่ว่าจะเป็น โปรโมเตอร์นักบินเปรมชัยด้วยนะ
ทางด้านของ เพชรสำโรงครับยอดคุณพ่อครับบวชนายครับอยู่ข้างล่างครับ
แดงก็ทีมงานหมวดนาย หรือว่าดาบนายละติดปากแล้ว หมวดนายลิขิตรถยก
ทางฝั่ง ศักดิ์เพชรครับ
น้ำเงินก็ทีมงานของเด่นดนัยเอกวิทย์นะคะ
ก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ
โซนอุบลวันนี้ก็มาเยอะนะเกียรติชูไทยเพชรพัชระอะคาเดมี่ด้วย
นี่ขอบคุณ FC สายเลือดที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับทางแฟนเพจ
ขอบคุณแฟนมวยเซียนมวยเดินสาย
ณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำครับ
ไม่ว่าจะเป็นโซนอุบลโซนร้อยเอ็ดโซนยโสธรศรีสะเกษมหาสารคามด้วยค่ะ
คู่นี้ถือว่ากระแส
ไม่พลาดเพราะว่าอำเภอเกืองในนี่ถือว่าเป็นศูนย์กลาง
ร้อนแรง เป็นคู่มวยในฝันครับ นี่ประกบเจอกันตั้งแต่ปีที่แล้วครับ 63 แต่ว่าไม่ได้เจอครับ
ของ หลายๆจังหวัดที่ไปมาหาง่ายนะ
เนื่องจากโควิดครับก็เลยต้อง ขยับมาเรื่อยๆครับคู่กันแล้วไม่แคล้วกันครับ
มาดูมาชมกันต่อนะคะกับยกที่สองนะคะ
มาเริ่มยก2ครับแดงเพชรสำโรงครับน้ำเงิน
เพชรสำโรงดาบนายลิขิตรถยกนี้แดง
ศักดิ์เพชร
ศักดิ์เพชรบางกอกอะไรยนต์น้ำเงิน
20,000ครับคู่นี้ครับ
ไปกับ20,000นะคะยกที่สอง
มาดูครับแข้งซ้ายของศักดิ์เพชรครับ
สุนทรศรีโบราณนะคะ
ซ้ายอีกแล้วครับ
ทำหน้าที่บนเวที
โอ้ยโตโดยแข้งขวาครับเพชรสำโรงครับ ช่วงหลังๆนี่มีกองอีสานสสุภาพรครับทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ครับมาซ้ายศักดิ์เพชรครับ ซ้ายศักดิ์เพชรครับโอเบิร์น3ครับศักดิ์เพชร ย้ำนะคุณที่20,000นะ20,000นะ20,000
ยกสองแล้วนะ
หนูนี่ครับขวาของเพชรสำโรงครับ อ้าวซ้ายศักดิ์เพชร อ้าวดูครับซ้ายของศักดิ์เพชรครับ ถือว่าเป็นประเภทซ้ายจัดซ้ายเนียนครับศักดิ์เพชรรายนี้ครับ ช่วงที่ลุงลุงครับอยู่ในสังกัดของดร.พงศ์ครับ ทีมงานเพชรยินดีโอ้ถือว่าซ้ายมัตตาสังเลยครับ ไอ้เจ้าศักดิ์เพชรรายนี้หรือว่ารีโวครับมุมน้ำเงินครับ นี่ถือว่ารุ่นพี่ครับแดงนี่รุ่นน้องครับ อาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที ขอบคุณมวยหูฤทธิ์เจ็ดสีด้วยครับ สายสู้หน้าตู้ชี้ตัวให้เล่นครับให้การสนับสนุนในการไลฟ์สดครับ นี่
หรือว่าได้ชมคู่มวยใหญ่ๆอย่างนี้ครับน่าติดตามเหลือเกินนะ นี่เพชรสำโรง
เริ่มจะ คำทางไล่แล้วครับทางด้านของเพชรสำโรงครับ ต้องบังครับไม่บังนี่เป็นเรื่องครับสะสมบ่อยๆไม่ดีครับ ซ้ายของไอ้เจ้าศักดิ์เพชรนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ โอ้ยซ้ายอีกแล้วครับ หมดยกที่สองครับ
สองยกผ่านไปนะคะ
นี่ครับบรรยากาศครับ
เดี๋ยวมาตามกันต่อ3 4 5น่าจะสนุกละ
พิธีกรครับดีเจจอย
มีอะไรให้น่าติดตามได้ดูได้ชม
พี่สมิงดำครับ โคศก นี่ครูต้อม
ดึกมาก็ถือว่ามีลมพัดผ่านมาทำให้เรา
บัวขาวครับโปรโมเตอร์ รายการวันที่ 9ครับ
ได้เย็นชื่นใจสักนิดหนึ่งนะคะพี่น้องแฟนหมัดแฟนมวย
9 นี่มี2 โซนนะครับมีศรีสะเกษของป๋าจวบ
วันนี้ที่เกลืองในพรุ่งนี้
หมวดมีครับ
โซนอุบลราชธานีนะครับชมฟรีค่ะ ที่บ้านหนองหอคูเมืองวารินชำราบอุบลราชธานีมวยดีปะทะหมอลำนะคะพรุ่งนี้ จัดโดยท่านดร.ชานรงค์นักเรียนอาจารย์ปรีชาจันเพชรผู้ประสานคู่มวยทุกๆปีนะคะสำหรับบุญมหาชาติบุญประจำปีของบ้านหนองหอคูเมืองวารินชำราบนะคะพรุ่งนี้ชมฟรีตลอดงาน และหลังจากนั้นวันที่ 4 เมษายนโซนสว่างวีระวงศ์นะคะรายการมวยดีหน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ย่ำเยาคอมพิวเตอร์เสียออยสว่างวีระวงศ์วันที่ 4บอกสถานที่ให้แฟนมวยเซียนมวยได้ติดตาม วันที่ 10โซนคำไฮใหญ่ดอนมดแดงผู้ช่วยออสดอนมดแดง ฝากแฟนหมัดแฟนมวยไว้ด้วยนะคะ เยื้องๆกับค่ายมวยผู้ช่วยออสดอนมดแดงละค่ะ
นี่มาเริ่มยกที่3 นะครับ
ตามกันต่อกับบนเวทีนะคะยกที่
แดงนี่เพชรสำโรงดาบนายลิขิตรถยกน้ำเงินนี่ศักดิ์เพชรบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ
3
คู่นี้สู้กันที่ 20,000 ครับ
น่าจะมีอะไรให้แฟนมวยเชียร์มวยได้ติดตาม
ที่เวทีมวยชั่วคราวร้าน อาหารมณีบ้านสวนนะครับที่อำเภอเขื่องในอุบลราชธานีครับเป็น นัด birthday ของนักบินเปรมชัยครับ นี่ยกที่3แล้วครับ แดงนี่ประเภทขวาครับน้ำเงินนี่ซ้ายครับ โอ้ยเอาแล้วครับขวาเริ่มมาแล้วครับเพชรสำโรงครับ
ยกที่ 3 แล้วครับ
แต่ว่ายอมรับว่าซ้ายของไอ้เจ้าศักดิ์เพชรครับ เก่าครับซ้ายครับโอ้เอาอีกแล้วครับไม่บังนี่เป็นเรื่องนะ เอาดูในครับ ดูครับ ขวาเพชรสำโรงครับ เอา ยกที่3เลยครับ รูปร่างถือว่า สมน้ำสมเนื้อเลยครับ คู่เอกใหญ่ประจำ เบิร์ดเดย์นักบินอะไหล่ยนต์ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่ไก่เรนูด้วยครับ โอ้ยซ้ายครับศักดิ์เพชรครับ ชักจะบังไม่อยู่นะครับซ้ายของศักดิ์เพชรครับ เพชรสำโรงครับ โอ้เอา ยกที่3ครับ เอาขวาครับอ้าวใน มีขวางครับ ศักดิ์เพชร โอ้ ย นับเลยครับนับเลยครับ
โอ้ บอกเลยว่าอย่ากระพริบตา เพราะว่าดูแล้ว หนักหนักหนักทั้งคู่
โอ้ หนักจริงๆครับ
โอ้
หนักจริงๆครับพ่อแพทย์สิงห์ขึ้นไปแล้วครับ
พ่อแพทย์สิงห์ รัตนโสภาดูแลกันค่ะ ขอบคุณครูตั้มบัวขาวด้วยนะครับวันนี้ก็หมายการสนับสนุน
นี่ครับ จบยก 3 ครับ
จบลงไปในยกที่3ค่ะ
โอ
ยิน้ดีกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้
ต้องบอกว่าหนักจริงครับไอ้เจ้าศักดิ์เพชรลายนี้ครับกลับมาภาคนี้นี่ เป็นบันไดให้กับรุ่นน้องถือว่าด่านอรหันต์เลยครับนี่ครับเด่นนายเอกวิทย์ครับ
ครับ
เอา